สาเหตุลูกตื่นบ่อยร้องไห้ตอนกลางคืนนะคะเหตุข้อที่สองนะคะฟันลูกกำลังขึ้น เวลาที่ฟันลูกค่ะกำลังจะขึ้น ใครที่กำลังประสบพบเจออยู่ฉันจะบอกเธอเลยว่าโอ้โหหัวจะปวดมาก โดยเฉพาะช่วงที่ฟันกำลังจะโผล่พ้นเหงือกขึ้นมา กินเวลาไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือว่าบางคนก็คือประมาณ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์แล้วแต่เนาะฟันที่กำลังจะโผล่พ้นเหงือกขึ้นมาจะทำให้ลูกค่ะมีความที่แบบปวดครางอ่อยๆคันเหงือกอ่านะคะเนาะแล้วก็จะทำให้ลูกค่ะ นอนหลับไม่สนิทเพราะมันปวดมากเลยแล้วก็จะเจอว่าลูกนอนๆอยู่แล้วก็ร้องจ้าขึ้นมาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินนมก็จะเจอว่ากินลดน้อยลงอ่านะคะ หรือถ้าสมมติเป็นวัยที่เริ่มกินข้าว ข้าวก็ไม่ยอมกินไม่ค่อยแบบอยากจะเคี้ยวเพราะมันเจ็บมากเลย แล้วก็น้ำลายก็จะไหลอาบเยิ้มย้อยเต็มไปหมดเลยนะน้ำลายไหลอาบเยิ้มย้อยน้ำลายไปไหนผื่นก็จะตามมาด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าลูกฟันขึ้นโดยทั่วไปแล้วฟันเด็กค่ะ เริ่มขึ้นที่อายุ หก เดือน แต่ในชีวิตจริงก็ไม่เสมอไป ที่เราเคยเจอนะคะ เร็วสุดคือที่อายุประมาณสัก สาม เดือน สี่ เดือน ฟันลูกก็จะเริ่มขึ้น ทั่วไปแล้วในตำราจะบอกว่าฟันเด็กจะขึ้นที่ฟันหน้าด้านล่างก่อน แต่ก็ไม่เสมอไปอีกนะคะ บางคนขึ้นที่บนเราก็มาสลับล่าง อันนี้ก็คือสามารถเจอได้ ดังนั้นฟันน้องหาเริ่มขึ้นได้ตั้งแต่ลูกอายุประมาณสัก สาม เดือน สี่ เดือนเป็นต้นไปนะคะเนาะแล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะเนาะแล้วก็ฟันเด็กหาขึ้นช้าสุดนะคะ ที่อายุปีครึ่ง ถ้าสมมุติว่าประมาณปี หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณแม่ค่ะยังไม่เห็นฟันลูกขึ้นสักซี่เลยแล้วแม่ดูกังวลใจมากอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่อาจจะต้องแบบพาน้องไปตรวจกับคุณหมอทันตกรรมเด็กเพื่อให้เขาประเมินดูว่าเอ๊ะฟันลูกขึ้นช้าแบบนี้ค่ะมีอะไรที่น่ากังวลใจหรือไม่เพราะฉะนั้นคือการที่น้องค่ะฟันกำลังขึ้นเจ็บเหงือกมากร้องไห้งอแงนะคะนอนหลับไม่สนิทตื่นบ่อยตอนกลางคืนนะคะติดแม่มากขอดูดตลอดนะคะเนาะน้ำลายไหลอาบเยิ้มย้อยนะคะพอน้ำลายน้องไหลอาบเยิ้มย้อยนะคะสิ่งที่จะตามมาคืออะไรคุณแม่น้ำลายมีเอนไซม์ไปกัดเซาะผิวหนังลูกของเราพอไปกัดเซาะผิวหนังลูกของเราและแช่อยู่ที่ผิวหนังลูกของเราเป็นระยะเวลาที่นานจะตามมาด้วยผื่นแดงและตามมาด้วยนะคะเนาะผื่นน้ำลายเต็มไปหมดเลยน้ำลายไปไหนสวัสดีค่ะผื่นมาหมดไม่ว่าจะเป็นตรงคอหรือว่าตกมาตรงอกน้ำลายตกมาตรงไหนจุ่มตรงไหนนะคะผื่นก็จะขึ้นตรงนั้นนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกของเรานะคะเนาะฟันขึ้นน้ำลายไหลอาบเยิ้มย้อยนะคะคุณแม่ก็จะต้องดูแลนะคะโดยการที่ใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของไทนี่โนตนะคะเนื่องจากว่าเป็นสูตรน้ำเกลือเนาะสมดุลกับน้ำหล่อเลี้ยงในเซลล์ของเรานะคะและที่สำคัญก็คือว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสีนะคะเนาะไม่แสบผิวไม่ระคายเคืองผิวนะคะสามารถที่จะใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือนะคะของไทนี่โนตจะมีสองสูตรนะแม่อันนี้คือสีขาวจะเป็นสูตรที่ไม่มีกลิ่นนะคะสามารถใช้ได้กับลูกน้อยตั้งแต่ในวัยทารกแรกเกิดส่วนถ้าสมมติว่าลูกของเรานะคะอายุสามเดือนไปแล้วนะคะอันนี้จะเป็นกลิ่นองุ่นหอมสดชื่นมากเลยอันนี้สามารถใช้ได้กับลูกที่อายุสามเดือนขึ้นไป น้ำลายลูกไหลอาบเยิ้มย้อยปุ๊บนะคะใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือนะคะซับอย่างเบามือจากที่ซับเสร็จปุ๊บนะคะพยายามเอาโลชั่นนะคะที่มีส่วนประกอบนะคะลดการอักเสบผิวเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวนะคะทาเคลือบไว้เออนะคะเนาะหรือถ้าสมมติว่าปัญหาผื่นมันเกิดขึ้นมาแล้ว อาจจะต้องใช้ครีมที่มีส่วนช่วยลดการเกิดผื่นนะคะทาเพื่อป้องกันไม่ให้ผื่นนะคะมันเป็นเยอะมากขึ้นอ่าโอเคไหมเพราะนั้นคือฟันลูกขึ้นน้ำลายไหลอาบเยิ้มย้อย ป้องกันไม่ให้ลูกเกิดผื่นน้ำลายนะคะผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือไทนี่โนตซับนะคะแล้วก็ตามด้วยครีมทาเพื่อลดการเกิดผื่นนะที่ลูกของเรานะคะเนาะร้องไห้ตื่นบ่อยในตอนกลางคืนนะคะคุณแม่ขาอย่างที่บอกก็คือว่าเจ็บเหงือกเจ็บฟันนอนต่อไม่ได้จะดูแลลูกอย่างไร ถ้าสมมุติว่าลูกร้องจ้าขึ้นมาเลยนะ ให้คุณแม่ดูแลลูกดังนี้ค่ะเขาจะเอาผ้าสะอาดหรือว่าผ้าก๊อซเนี่ยค่ะชุบนะคะกับน้ำเย็นๆนิดนึงพันนิ้วแล้วก็นวดเหงือกให้ลูกลักษณะแบบนี้นะคะปรากฏว่าลูกนอนหลับต่อได้ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งคุณแม่สามารถเอาไว้ปรับใช้ดูแลลูกได้นะ หรือถ้าสมมุติว่าเราค่ะมีเจลทาเหงือกที่ช่วยลดนะคะหรือว่าบรรเทาอาการเจ็บปวดเจ็บเหงือกของน้องในช่วงที่ฟันจะขึ้น ก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าสมมุติว่าน้องค่ะมีไข้ควรที่จะมีประหลอดวัดไข้ติดบ้านไว้ วัดไข้ปุ๊บมีไข้อย่างเงี้ยค่ะเนาะหรือว่าน้องร้องไห้ดูปวดมากเลย ก็นะคะดูแลนะคะป้อนยาพาราให้น้องได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องนะคะน้องฟันขึ้น แล้วตำแหน่งที่แบบเปิดปากน้องดูแล้วเหงือกบวมแดงชึ่งเลยแล้วไข้สามสิบแปดองศาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อาจจะเกิดสภาวะคือเอ่อเหงือกอักเสบอย่างหลังนะคะอาจจะต้องแนะนำคุณแม่นะคะ พาน้องไปตรวจกับคุณหมอทันตกรรมเด็กนะโอเคมิก็